สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอประมวลกฎหมายวิแพ่งมาตรา 254 สิทธิของโจทก์ขอคุ้มครองชั่วคราวก่อนพิพากษา โจทก์อาจร้องขอคำสั่งจากศาลให้กำหนดวิธีการชั่วคราวก่อนพิพากษา เพื่อคุ้มครองประโยชน์ของโจทก์ในระหว่างการพิจารณาคดี โดยโจทก์ต้องขอคุ้มครองชั่วคราวโดยอยู่ในกรอบของมาตรา 254 อนุ 1 ถึง 4 เท่านั้น จะเหนือไปกว่านี้ไม่ได้ วิธีการชั่วคราวที่ร้องขอได้ เช่น ยึดหรืออายัดทรัพย์สินพิพาทหรือทรัพย์สินของจำเลย ห้ามจำเลยโอน ขาย ยักย้าย หรือจำหน่ายทรัพย์สิน สั่งให้หยุดการละเมิดหรือผิดสัญญา หรือให้ฟื้นคืนสภาพเดิม อื่น ๆ ตามที่ศาลเห็นสมควร ห้ามทำลาย เปลืองทรัพย์ หรืออื่น ๆ ดิฉันขอนำเสนอฎีกาที่ 2172/2519 กรณีห้ามจำเลยจำหน่าย ยักย้าย หรือโอนย้าย ฎีกาที่ 2172/2519 กรณีที่ศาลพิพากษาให้ ป. โอนขายที่ดินให้จำเลยนั้น จะถือว่าเป็นทรัพย์สินของบุคคลภายนอก ซึ่งถึงกำหนดชำระแก่จำเลยยังไม่ได้ เพราะ ป. จะชำระหนี้ส่วนของตน คือโอนที่ดินให้จำเลย ก็ต่อเมื่อจำเลยชำระหนี้ตอบแทน หรือชำระราคาที่ดินให้ ป. ด้วย ฉะนั้นตราบใดที่จำเลยยังมิได้เสนอที่จะชำระราคาที่ดิน และกำหนดเวลาให้ ป. โอนที่ดินนั้นให้ตนแล้ว จะถือว่าหนี้ที่ ป. จะต้องโอนที่ดินให้จำเลยถึงกำหนดชำระยังมิได้ โจทก์จึงไม่มีอำนาจขอให้อายัดที่ดินดังกล่าวตามประมวลวิแพ่งมาตราที่ 254 อนุ 1 เงื่อนไขและข้อจำกัดในการใช้มาตรา 254 1. ไม่ใช้กับคดีมโนสาเร่ เช่น ฟ้องปลดเปลื้องทุกข์มูลค่าเล็กน้อย หรือฟ้องขับไล่ค่าเช่าเกินเกณฑ์ 2. ต้องเป็นคดีที่มีการคุ้มครองสอดคล้องกับสิ่งที่โจทก์ฟ้องไว้ ไม่ใช่เรื่องใหม่ 3. ต้องยื่นก่อนศาลมีคำพิพากษา 4. ต้องยื่นภายในเวลาสมควรหลังทราบเหตุ ไม่ควรปล่อยให้จำเลยทำความเสียหายจนแก้ไขไม่ได้ เทคนิคและข้อควรระวังในการใช้มาตรา 254 ตรวจคำฟ้องว่าได้ร้องขอสิ่งที่จะใช้คุ้มครองหรือไม่ อย่าปล่อยให้เวลาล่วงเลยจนศาลเห็นว่าไม่เร่งด่วน ต้องแสดงพฤติการณ์จำเลยที่อาจทำให้โจทก์เสียหาย เช่น ยักย้ายทรัพย์ ศาลอาจกำหนดเงื่อนไขให้จำเลยทำหรือไม่ทำบางอย่าง เตรียมหลักฐานเช่น ความเสียหายที่อาจเกิด รายละเอียดทรัพย์ที่จะอายัด สรุป มาตรา 254 คือ เครื่องมือศาลเพื่อป้องกันความเสียหายระหว่างพิจารณา ใช้เมื่อมีเหตุจำเป็นเร่งด่วนเพื่อคุ้มครองการบังคับคดี ศาลมีอำนาจกว้างแต่ต้องรักษาสมดุลคู่ความ ฎีกายืนยันว่าต้องมีเหตุอันควร และมาตรการไม่จำกัดแค่การอายัด